ครับอันนี้บน เนินนะครับ บนเนิน มะขามนะครับ อ่าครับอันนี้ดีปรีนะครับ ครับดีปรี อันนี้ที่ขุดหลุมไว้นะครับอ่าครับอันนี้ดีปรีนะครับ ขึ้นต้นมกมันนะครับ อันนี้พวกมะเขือนะครับ อันนี้บกขึ้นนะครับบก นี่ในหนานะครับ ครับ